อุ้ยลมเย็นเจี๊ยบเลย พี่น้องเอ้ยเลิกงานแล้วกลับบ้านค่ะอุ้ยดูบรรยากาศวันนี้พี่น้อง ลมเย็นเจี๊ยบเลยใบโหใบโหใบโหเน่เน่เน่ สามโมงกว่าอุ้ยดูลมบนดูลมบนนะคะพี่น้องลมบน ดูเมฆลอยปลิวว่อนเลย กลับบ้านกันพี่น้องดูฝั่งนี้มืดตึ๊บตื้อน่าจะฝนมาอีกแล้วเนาะ ฝั่งนี้มืดมากนี่ฝั่งนี้มืดนะ น่าจะฝนตกคืนนี้แล้วพี่น้องกลับบ้านดีกว่าเนาะ กลับบ้านเราแล้วฝนมันตกฝนมันมาแล้ว ฝนตกขับรถยากมืดด้วย ไปโอ้ยเหนื่อย เหนื่อยกับชีวิตพี่น้องเลย ทำงานเนาะ ข้างในเป็นฝ้าเนาะพี่น้อง ว่าจอดทิ้งเอาไว้ทั้งทั้งวันเนาะตอนนี้ลบเยอะมากลบสี่เอ้ยบวกแค่สี่เองวันนี้ อากาศเย็นอากาศเย็นพี่น้อง <coughs> วันนี้ก็คงไม่ได้ไปลงไปไหนหรอก กลับบ้านอย่างเดียว เหนื่อย <coughs> เหนื่อยเหนื่อยเลิกงานแล้วก็เดี๋ยวรอให้มันร้อนก่อนดูรถมันเป็นฝ้ามองไม่ชัด ข้างนอกไม่มีอะไรเนาะข้างในเป็นที่ข้างใน มันเป็นฝ้าอยู่เดี๋ยว อุ่นเครื่องแป๊บหนึ่ง สวัสดีนะคะยี่สิบล้านดวงใจค่ะเลิกงานแล้วเนาะ อุ่นเครื่องแป๊บหนึ่งพี่น้องข้างในมันเป็นฝ้าในรถ วันนี้มืดเร็วอีกแล้ว ลมบนมาแรงมากพี่น้อง น่าจะมีพายุเข้าอีกแล้วเนี่ย พายุลมฝนเนาะ ดูมันยังเป็นฝ้าในรถอยู่ เนี่ย มันยังไม่ชัดเลย ยังเป็นสลัวสลัวอยู่เดี๋ยวรอสักห้านาทีสองสามนาทีเนาะ เขาก็ทำความร้อนไปแล้ว ให้เขามองชัดกว่านี้อีกนิดนึงงั้นขับรถยาก น่าจะตกอีกแล้วคืนนี้ดูลมบนพายุมันมาอีกแล้ว โอ้ยเหนื่อยงานพี่น้องน่าจะเป็นวันศุกร์เนาะวันนี้เนาะ น่าจะเป็นวันศุกร์นะคะ สวัสดีค่ะพี่ประนอม พี่ประนอมขอบคุณนะคะ พี่ประนอมยังไม่นอนอีกเหรอ ทางนี้สามโมงครึ่งพี่ประนอม เดี๋ยวรอให้รถเขาไอ้นี่สักแป๊บก่อนไปว่าจะอยากแวะนู่นแวะนี่ก็พอเลิกงานแล้วเหนื่อยพี่ประนอมไม่อยากจะแวะอันไหนเลย อยากจะกลับบ้านอย่างเดียวเลิกงานแล้วก็ โอ้ยจอดรถกวนจังเลย คนขับรถก็ลำบาก จอดเอาไว้ทั้งวันมันก็เป็นฝ้าในรถเนาะ มันยังไม่อุ่น เปิดลมไล่ซะหน่อย เหนื่อยเนาะเลิกงานแล้วไปพอละปิดลมไปกลับบ้านแล้วเลิกงานแล้วอยากจะไปซื้ออาหารไทยก็ขี้เกียจนะมันต้องขึ้นทางด่วนไงแล้วมันมืดมันค่ำแล้วขับรถยากไม่อยากออก วันหยุดก็ขี้เกียจอีกเลยไม่ได้มีอะไรกินเลยอาหารทงอาหารไทยมีแต่อาหารฝรั่งดัดแปลงเอาเป็นไทย เครื่องมันหมดไงมีแต่น้ำปลา มีแต่พริกกับน้ำปลาปลาร้าก็ไม่มีตำส้มไม่มีปลาร้าก็ไม่อร่อยเนาะตำไทยมันก็อย่างนั้นอย่างนั้นแหละ <coughs> ทำอะไรก็ไม่อร่อย ไม่รู้จะทำกับข้าวอะไรพี่ประนอมตำน้ำพริกก็ไม่มีอะไรตำมีแต่พริกกับกระเทียมหอม <sighs> อยู่เมืองไทยอยากอะไรก็ซื้อเอาง่ายเนาะ อยู่ที่นี่ทำอยากกินอะไรก็ต้องทำเอา ถ้าอยากอาหารไทยก็ต้องไปซื้อ แถวใกล้บ้านไม่มี ผัดไทยอยากก็ต้องซื้อต้องผัดเอา ราดหน้าอยากไม่มีเต้าเจี้ยวก็ไม่อร่อยเนาะราดหน้าเนาะ ถ้าทำราดหน้าต้องมีเต้าเจี้ยวเนาะถึงจะอร่อย เดี๋ยววันหลังไปร้านไทยซื้อเต้าเจี้ยวมาไว้สักขวดนะ ทำเองก็ไม่เป็นอีก เต้าเจี้ยวก็ได้ รถทำความสะอาดถนน ตามรถกระป๋องและ สวัสดีนะคะสิบหกล้านดวงใจค่ะฝากกดติดตามเป็นกำลังใจนะคะ ว่าจะเติมน้ำมันก็ไม่ได้เติมแล้วน้ำมันถูกถูกเดี๋ยวพรุ่งนี้เตรียมตัวเติมน้ำมันดีกว่า น้ำมันก็ลดเหลือเกินครึ่งถังละ เติมไปแปดร้อยกว่าโครน วันนี้วันที่สิบแปดเนาะ ได้ไม่ถึงเดือนนะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะคุณอะไรนะพอลินหรือเปล่า ขอบคุณนะคะ ช่วงนี้อยู่ที่สามโมงครึ่งนะคะประเทศสวีเดนพี่น้องก็อย่างนี้แหละ หน้าหนาวมืดเร็วนะคะ หน้าหนาวมืดเร็วเนาะ มืดเร็วสว่างช้าบ้านเราก็มืดเร็วเนาะมืดเร็วสว่างช้า ไปเมืองไทยนี่อุ้ยหกโมงนี่มืดแล้ว <coughs> รถคันนี้ เอาหนังกระติกยิง ไฟจะดีไหมเนี่ยโอ้โหมันจ่อเข้ามาที่ตาคนเนาะ รถสองกระป๋องเลยเนี่ยรถป้ายรถกระป๋องรถเด็กอายุสิบห้าพี่น้องไม่มีใบขับขี่ พี่ประนอมขำอะไรเนาะ <coughs> ดูเนี่ยเห็นไหมเนี่ยไอ้คันเนี่ยหน้าหนังกระติกยิงกระจกรถเนาะ ปริ๊ดเข้ามาในลูกตามันมันมันติดไฟแรงไง ติดไฟแรงมันก็เลยแบบ <coughs> พอมันเข้าตามันก็ เหมือนคนตาบอดไปชั่วขณะนึงอะ อาศัยชินถนนนะเนี่ย ถึงไม่อยากข้ามทางด่วนไปซื้ออาหารไทยตอนมืดๆไง แล้วก็ไอ้ตรงที่จอดรถตรงนั้นเขาก็แบบเปลี่ยน เขาเรียกอะไรอ่ะ ดูสิดูมัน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  มันเห็นเรามาเร็วมันก็ยังจะเปิดไฟเลี้ยวนะ กวนกวนนะ รู้อยู่ว่ามันต้องไปก่อน แต่มันก็ต้องแบบเออรอสักหน่อยก็ได้เนาะเข้ามาเร็วขนาดนั้นเนาะ ไอ้พวกรถเมล์นี่มันเป็นอย่างนี้แหละ ขนาดเราจะหลุดหัวมันแล้วนะ มันยังไม่ให้เราไปเลยคิดดู <sighs> เมื่อคืนก็นอนไม่เต็มอิ่มพี่ประนอมเอ้ยหวัดลงคอ ไม่มีหรอกหนังกระติกพี่ประนอม พูดไปอย่างนั้นแหละให้มันขำๆ <coughs> ไม่มีอะไรเหมือนบ้านเราหรอกที่เนี่ย ที่นี่นะเขาไม่นักเลงใส่กันหรอกพี่ประนอมพูดไปอย่างนั้นแหละ ขับรถนะบีบแตรก็ยังไม่บีบกันเลย ถ้ามันไม่จำเป็นเขาไม่บีบไม่ไม่ลงไปตีกันหรอก ความอดทนสูง ขนาดเขาหงุดหงิดยังไงเขาก็ยังไม่ไม่ด่ากันนะ ขนาดยืนรอแถวอย่างเงี้ย เขาก็ยังไม่ว่ากันเลย ซื้อของซื้อของอะไรนี่เขาก็ทนกัน บางทีบางคนมันมีปัญหาเรื่องบัตรเรื่องอะไรอย่างเงี้ย เวลาเข้าแถวซื้อของอ่ะ <coughs> เขาก็เฉยเขาก็หงุดหงิดนั่นแหละ แต่ก็เฉยเราก็หงุดหงิด ขอบคุณพี่ประนอมเด้อนอนพักผ่อนนะคะ ขอบคุณที่ให้กำลังใจเนาะ มีอะไรมากมายก็เลิกงานก็ กลับบ้านเรา พักผ่อนอาบน้ำแล้วกลับถึงบ้านก็ไม่ต้องอาบ <coughs> เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็เนาะฟังดูหนัง ดูข่าวกันดูข่าวสงเอ่อ เขมร ดูแล้วก็เครียดดูแล้วก็เสียใจ เห็นทหาร ไปก็น้ำตาไหลตามเขาไม่อยากจะดูเลยไอ้ไอ้คลิปแบบนั้นอะดูแล้วสงสาร สงสารมาก สงสารจับจิตจับใจบ้านก็จนจนเนาะเป็นทหารไอ้คนสุดท้ายอายุยี่สิบสองอ่ะ อุ้ยถ้าอยู่ไกลๆจะเอาเงินไปให้สักหมื่นบาทนะ สงสารมากเลย สงสารแม่ ลูกคนลูกหาเลี้ยงไงแล้วก็ไปมาจากไปในสนามรบอย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้ว่ารัฐเขาจะช่วยยังไงอะนะไอ้เรื่องช่วยเนาะ เราก็ไม่รู้หรอก บ้านก็โอ้ยเห็นแล้วก็อยากจะให้เงินจังเลย <coughs> อยากจะช่วยเนาะ แต่รัฐเขาคงจะช่วยอยู่หรอก จะปลูกบ้านให้ใหม่อยู่หรอก ลูกลูกน้องก็เรียนอีกต่างหาก สงสารมากฟังประวัติแล้วสงสารมาก ก็ให้มันจบภายในวันสองวันนี้นะ ถ้าเนินสามศูนย์ห้าจบคือจบเลยนะ ส่วนไอ้คนไทยที่มันติดที่สแกมเมอร์ที่เป็นสแกมเมอร์นั่นก็ อย่าพูดถึงเลย รู้ก็ช่างรู้ก็ยังอยากจะไปอีกเนาะไอ้ตอนเขา เริ่มเริ่มรุ่มค่ำรุ่มค่ำมันก็ไม่พากันกลับมาเนาะ อย่างนี้โดนเขากักตัวเป็นตัวประกันเป็นยังไงล่ะ ให้มันรู้รสชาติ ของมนุษย์บ้าง การที่เห็นแก่เงินเล็กๆน้อยๆแล้วข้ามข้ามประเทศไปเอาเงินเล็กๆน้อยๆนั่นจะได้ไหม หาอยู่ในเมืองไทยฉันฉันเดือนละหมื่นสอง เงินเยอะแยะไปเงินเนาะถ้าขยันเนาะ ประหยัดออมเอา เห็นเขา ให้ไปทำเงินดีเงินดีก็รู้อยู่ว่าเป็นงานที่มันไม่สุจริต ตอนเขาทำทำทำไปคากัน ติดอกติดใจออกจากบ้านก็ติดใจ จะเป็นยังไงอ่ะชีวิต เลย โดนกัดขังห่อเหี่ยวสงบไหมล่ะทีเนี้ย ไม่มีอะไรสงบเท่ากับอิสระ ทำอาชีพการงานสุจริตนะ ก็จะ ทำให้เรามีชีวิตที่ เรียบง่าย ดำเนินชีวิตทำมาหากินสุจริตชีวิตจะรุ่งเรืองสบาย ขอบคุณสิบหกล้านดวงใจขับไปก็บ่นให้ฟังนะคะพี่น้องเป็นกำลังใจให้ทหารมาไปเนาะ ก็ไม่มีอะไรจะพูดนอกจากว่าให้กำลังใจเนาะ ถ้าเราเป็นผู้ชายเราก็จะสมัครอยู่หรอกทหารเนี่ย หนักผู้หญิงนะ เรายังอยากเลยสมัยก่อนอ่ะเพราะบ้านเราอยู่ติดชายแดนสมัยก่อนเรายังอยากเลยแต่ว่าด้วย ด้วยชีวิตมันต้องเปลี่ยนผันไปเรื่อยเนาะมันก็เลยไม่ได้ไม่ได้ไปสมัคร ก็อยากเป็นอยู่สมัยวัยรุ่นนะ แต่ว่าผู้หญิงเขาก็ไม่ออกรบหรอกเนาะ มันเป็นอย่างอื่นช่วยอย่างอื่นไป เป็นพวกอเมริกัน ที่นี่ก็รบ สวีเดนก็ทหารหญิงถ้าจำเป็นก็ต้องออกรบเหมือนกัน ขอให้มันได้คืนเร็วๆเด้อ ภาวนาไป ได้มาแบบง่ายๆเนาะมันมันไม่ต้องให้สูญเสียเยอะเนาะ พอแล้วล่ะยี่สิบเอ็ดเนี่ยพอแล้วอิ่มแล้วไม่ต้องกินเยอะ ไปกินฝั่งโน้นเอา ฝั่งเราอย่ากิน เพราะมันดูข่าวแล้วมันเริ่มลามลามหลายเรื่องมาก และไอ้ไอ้ไอ้พวกที่นั่งห้องแอร์วิเคราะห์เนี่ยโหปากดีเนาะ ไอ้พวกที่นั่งห้องแอร์วิเคราะห์การวิเคราะห์ข่าวอ่ะ เก่งนะ รู้ดีจังเลยเนาะเก่งมาก วิเคราะห์โน่นนี่นั่น ขาดทุนหลายหมื่นพันล้านโน่นนี่นั่นมัวจะรบกันอยู่นั่นแหละ โอ้ย มึงรู้ไหมคนที่เขาอยู่ชายแดนเขาไม่อยากให้รบหรอก เขาไม่อยากให้มีปัญหาหรอกเขาอยู่กันนะสมัยก่อนเนาะก็เพราะไอ้พวกมึงนั่นแหละไอ้พวก การเมืองนั่นแหละ นั่งพิงหัวเถียง นอนเลยพี่ประนอมขอบคุณมากค่ะตามสบายเลยค่ะเนี่ยก็จะลงไลฟ์แล้วเนาะ <coughs> นอนพักผ่อนค่ะรักษาสุขภาพกันนะคะ ก็เดี๋ยวลงไลฟ์แล้วเนาะถึงบ้านแล้วแหละ นี่ก็พูดมากไม่ได้คอก็ยังไม่หายดีเลยเนาะ ฝันดีค่ะฝันดีค่ะสามล้านดวงใจค่ะ บ๊ายบายนะคะ